บูนะครับ คันนี้ปัญหาของมันก็คือว่าน้ำมันรั่วซึมบริเวณ รูระบายน้ำมันนะครับรูระบายน้ำมันตรงนี้นะครับ มันจะมีน้ำมันนะครับรั่วซึมออกมานะครับดูสิครับมันจะล้นออกมาข้างล่างนะครับ มันจะเป็นรู ระบายน้ำมันที่มันล้นคาบูนะครับ ตัวนี้นะครับ รูระบายตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่า มันมีน้ำมันไหลแบบนี้นะครับ ให้เรานะครับ ให้เราปล่อยไว้แบบนี้นะครับอย่านะครับอย่าเอาขึ้นแบบนี้นะครับ ห้ามนะครับ บางคนก็คือว่าไม่อยากให้น้ำมันไหลลงข้างล่างนะครับ ก็เลยนะครับ เอาตัวนี้ขึ้นนะครับ แบบนี้ห้ามทำนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้น้ำมันที่มันเยอะนะครับ น้ำมันที่มันไหลล้นออกมา มันไปไหนไม่ได้นะครับ มันก็จะวิ่งเข้าไปในเครื่องนะครับ มันจะวิ่ง มันจะขึ้นมาตรงนี้นะครับ แล้วมันก็จะเข้าไปในเครื่องเลยนะครับ เข้ามาในเครื่อง มันก็จะทำให้เราสตาร์ทรถไม่ได้ สตาร์ทรถไม่ติดนะครับ เพื่อนๆนะครับ ท่อตัวนี้นะให้เราปล่อยเป็นอิสระนะครับ ให้เราปล่อยลงข้างล่างไปเหมือนเดิมนะครับ วิธีการแก้ไข รถที่มีปัญหาแบบนี้ก็คือว่าเราจะถอด คาบูมาล้างนะครับ ล้างทำความสะอาดแล้วก็ ดูระดับ น้ำมันในห้องลูกลอยนะครับ ว่าลูกลอยมันผิดเพี้ยนผิดตำแหน่งหรือเปล่านะครับ หรือว่าเข็มลูกลอยมันสกปรกหรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเข็มลูกลอยมันสกปรกหรือว่ามัน เสื่อมสภาพนะครับ มันก็จะทำให้ปิดน้ำมันไม่อยู่นะครับ และอีกประเด็นหนึ่งนะครับสำหรับรถที่เป็นระบบ ก๊อกน้ำมันสุญญากาศหรือว่าก๊อกระบบดูดนะครับก๊อกพวกนี้ ปกติ ก๊อกน้ำมันพวกนี้ครับก็คือว่ามันจะมีน้ำมันเข้าทางนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็น้ำมันออกทางนี้นะครับ แต่ว่า ระบบนี้มันจะใช้ระบบดูดนะครับ ถ้าเกิดว่ามีแรงดูดจากเครื่องมันถึงจะปล่อยให้น้ำมันนะครับ ไปที่คาบูได้นะครับ ไปที่คาบูได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้สตาร์ทเครื่องหรือว่ารถไม่มีแรงดูดจากท่อตรงนี้นะครับ มันก็จะ น้ำมันมันก็จะไม่ไหลนะครับ แต่ว่าในกรณีนี้ก็คือเราจะต้องมาทำการแก้ไขก๊อกน้ำมันตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะว่า น้ำมันนะครับมันไหลนะครับ ไหลตลอดเลยนะครับดูสิครับ น้ำมันไหลตลอดเลยนะครับ ไหลโจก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 เลยนะครับ ก็คือก๊อกน้ำมันตัวนี้มีปัญหาด้วยนะครับ ก๊อกน้ำมันมีปัญหาด้วย เราก็จะได้ทำการถอดมาล้างทำความสะอาดนะครับ มันจะมีประเด็นที่ว่าสปริงนะครับ สปริงดันโอริงเนี่ยสปริงดัน ปิดน้ำมันเนี่ยมันล้านะครับบางทีก็คือสปริงมันล้า แล้วก็ ยางโอริงมันมีปัญหานะครับ หรือว่ามันมีเศษสกปรกไปขวางการปิดของโอริงหรือว่าปิด น้ำมันอยู่นะครับ มันก็จะทำให้น้ำมันรั่วซึมออกมานะครับน้ำมันมันก็จะไหลตลอดนะครับ เราต้องมาแก้ไขก๊อกน้ำมันตัวนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ล้างคาบูด้วยนะครับ คันนี้ก็จะทำอยู่2อย่างนะครับ ดูสิครับน้ำมันไหลโจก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 เลยนะครับเพื่อนๆ เอาละเดี๋ยวเราก็จะมาล้างทำความสะอาดแล้วก็เดี๋ยวก่อนที่จะถอดนะครับ เราต้องล้างก่อนนะครับ เพราะว่ามันสกปรกมากนะครับ เดี๋ยวเราจะทำความสะอาด รู ของเข็มลูกลอยนะครับ เราจะใช้สว่านนะครับใช้สว่าน
นี่เป็นไม้ไผ่นะครับ
แล้วก็ใช้ไม้ไผ่นะครับเหลาให้มันแหลมๆนะครับแล้วเราก็ใช้สว่านในการปั่น
ไม้ไผ่เหลามานะครับ ไม้ไผ่ไม้นะครับ
รูของเข็มลูกลอยนะครับเพื่อให้มันสะอาดนะครับ
เราจะปั่นรูตรงนี้นะครับ
ถ้าเราไม่ปั่นเนี่ยบางทีมันจะมีสิ่งสกปรก
เลย
ค้างอยู่นะครับมันจะทำให้ เข็มลูกลอยปิดไม่สนิทนะครับเราก็จะใช้สว่านนะครับ ใช้สว่านในการช่วยทำความสะอาดรูของเข็มลูกลอยนะครับ
ปั่นอีกทีนึง ก็ นี่เลยนะครับอันนี้เราได้ทำการปั่นแล้วนะครับสิครับ เงาแวบ เข็มลูกลอยตรงนี้มันเป็น เหล็กนะครับตรงนี้มันเป็นเหล็กอยู่นะครับ อันนี้เราก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ ถ้าบางรุ่นเนี่ยมันจะเป็นลูกยางนะครับอันนี้มันจะเป็นเหล็ก เป็นเหล็กก็ไม่เป็นไรนะครับใส่ไปเลย นี่ล้างสักหน่อย
เดี๋ยวเรามาเช็คระดับน้ำมันกันเลยนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ใส่น็อตนะครับ ผมแค่ประกบไว้เฉยๆนะครับ แล้วเราก็เอาน้ำมันใส่ลงไป
ฝนตกมาแล้วเลย
ครับ
ช่างถึงซ้อนี่จังกับ
ลูกโซ่ล่ะ
ยันก็พอแล้วพอยังกับอย่างนี้
เดี๋ยว
85,000นิสสัน ไฮก็แลมโบ
ตัวนี้นะ
แม่นก็
ครับ นี่นะครับ
นั่นแย่อย่างมัน
น้ำมันรั่ว น้ำมันพอได้อยู่ เดี๋ยวเราจะปรับให้มันลงอีกนิดนึงสูงไป
อันนั้นทายไว้พ่อ
<coughs> น้ำมันมันเยอะอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะดัดตรงนี้ออกนิดนึง เอาละ เดี๋ยวเรามาลองอีกรอบนะครับ เรามาลองอีกรอบเลย เดี๋ยวเราให้น้ำมันลงนะครับลงให้หมดแล้วเราก็ จะดูซิว่าระดับน้ำมันมันปกติไหมนะครับ เดี๋ยวแกะมาดูกัน ก็ยังเยอะอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะให้ลดให้มันลดลงอีกนิดนึงนะครับ ให้มันลดลงอีกนิดนึง หาลาดรอบนี้เดี๋ยวเรามาดูอีกทีหนึ่ง เรามาแกะดูกันนะครับ เดี๋ยวเราจะปรับลงอีกนิดนึง ทีนี้เราจะดัดตัวนี้นะครับ คราวนี้ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แค่นี้ก็พอ เอาละ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โอเคขนาดนี้พอนะครับ ขนาดนี้ก็โอเคนะครับก็ได้ขนาดนี้ก็พอละเราก็จะเอาไว้ประมาณนี้แหละ ถ้ามันน้อยเกินไปนะครับมาเวลาที่เราเร่งเนี่ยมันจะสะดุดนะครับ แต่ถ้ามันเยอะเกินมันก็จะล้นออกมานะครับเอาประมาณนี้ก็พอนะครับ
ระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะถอดตรงนี้รอนะครับ ถอดตรงนี้เลย อันนี้จะเป็นก๊อกน้ำมันสุญญากาศนะครับมันจะเป็น ระบบดูดนะครับตัวนี้ ระบบดูด ตัวนี้มันปิดน้ำมันไม่อยู่นะครับ เราจะแกะมาล้างนะครับ ถ้าล้างแล้วยังไม่หายก็ อาจจะได้เปลี่ยนใหม่นะครับ รุ่นนี้คือว่ามันดีก็คือว่ามันสามารถถอดมาล้างได้นะครับ ข้อดีของรุ่นนี้ ค่อยๆแงะนะครับเดี๋ยวมันขาดนะครับ ข้างในมันจะเป็นแผ่น ไดแฟรมนะครับ ค่อยๆแงะนะครับเดี๋ยวมันจะขาด นี่เลยนะครับ ถ้าลูกยางตัวนี้มันปิดไม่สนิทอ่ะมันจะทำให้น้ำมันไหลตลอดนะครับ อันนี้คือ ถังน้ำมันอาจจะสกปรกนะครับดูสิครับมันมีเศษนะครับเศษ หรือว่าตะกอนขี้สนิมนะครับ เศษตะกอนขี้สนิมพวกนี้มันจะสกปรกนะครับมันจะทำให้ เวลาที่ ก๊อกเวลาที่ซีลตัวนี้มาดันเข้าไปเนี่ยมันจะทำให้ปิดไม่สนิทนะครับดูสิครับ อันนี้คือเศษนะครับเศษ ที่อยู่ในถังน้ำมันนะครับมันจะเข้ามาตรงคาบู มันจะเข้ามาในก๊อกน้ำมันนะครับสิครับเต็มเลย ถังน้ำมันเป็นสนิมนะครับตัวนี้ เอาละเดี๋ยวเราจะมาใส่ตัวนี้ก่อน
คันนี้คือว่าน้ำมันมันไหลออกบริเวณตรงนี้นะครับแล้วก็ เครื่องไม่มีปัญหาอะไรนะครับสตาร์ทติดนะครับ สตาร์ทติดเบาได้อยู่นะครับเร่งได้เบาได้แต่ว่าน้ำมันรั่วซึม เราแก้ปัญหาน้ำมันรั่วซึมนะครับ รถที่มีปัญหาน้ำมันรั่วซึมเนี่ยมันจะแก้ยากอยู่นะครับ ถ้าจะให้ดีก็ต้องเปลี่ยนเข็มลูกลอยด้วยนะครับ แต่ถ้าเราไม่มีเข็มลูกลอยเปลี่ยนแล้วก็ ทำความสะอาดก็พอนะครับ แล้วก็ดัดลูกลอยให้มัน ต่ำลงนิดนึงนะครับ เพื่อให้ระดับน้ำมันมันต่ำลง แต่ถ้าไม่หายก็ต้องได้เปลี่ยนเข็มลูกลอยใหม่นะครับเข็มลูกลอยก็มีความสำคัญมากนะครับ ถ้าเข็มลูกลอยไม่ดีเนี่ยมันจะทำให้ น้ำมันนะครับ น้ำมันรั่วนะครับ เดี๋ยวเรามาต่ออันนี้กันเลยนะครับ อันนี้มันจะมีสปริงดันอยู่นะครับถ้าสปริงตัวนี้มันอ่อนมันล้านะครับ มันจะทำให้ ตัวนี้มันดันปิดไม่สนิทนะครับ เดี๋ยวเราจะดึงสปริงให้มันออกมานิดนึง ให้มันแข็งนิดนึงนะครับ เวลาใช้ไปนานๆแล้วสปริงมันอ่อนมันล้านะครับมันจะทำให้มันดันลูกยางตัวนี้ปิดไม่สนิทนะครับ พอปิดไม่สนิทน้ำมันก็จะไหลออกตลอดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำความสะอาดกันตัวนี้ลูกยางแผ่นตัวนี้มันไม่รั่วนะครับก็ใช้ได้นะครับ ถ้ากรณีที่แผ่นตัวนี้มันรั่วเนี่ยน้ำมันมันจะไหลออกบริเวณรูตรงนี้นะครับ น้ำมันมันจะไหลออกตรงนี้เลยนะครับถ้าแผ่นมันรั่วเนี่ยมันจะใช้ไม่ได้น้ำมันมันจะซึมเข้าไปอีกห้องหนึ่งนะครับแล้วมันก็จะไหลออกตรงนี้นะครับ อันนี้ตัวนี้ มันแค่มีเศษสกปรกไปติดเฉยๆ ล้างอย่างเดียว ใช้น้ำมันเบนซินล้างนะครับ
ระวังแผ่นตัวนี้ขาดนะครับเพื่อนๆค่อยๆขัดนะครับ ขัดแรงเดี๋ยวขาด ตัวนี้มันจะมีลูกยางอยู่นะครับ ลูกยางตัวนี้ก็ถือว่าปกติดีนะครับ ใช้ได้อยู่นะครับ ถ้าลูกยางตัวนี้เสียมันจะปิดน้ำมันไม่อยู่นะครับ เอาละ อันนี้เดี๋ยวเราจะประกอบเข้าไปเลยนะครับ อันนี้มันจะคว่ำหน้าอย่างนี้นะครับเพื่อน ตัวนี้มันจะเป็นตัวปิดน้ำมันนะครับ ตัวนี้ เห็นไหมครับ มันจะปิดน้ำมัน แล้วก็ตามด้วยสปริงนะครับ สปริงดันเอาไว้นะครับ สปริงมันดันเอาไว้ เห็นไหมครับ ง่ายๆนะครับ รุ่นนี้ดีนะครับ ก็คือว่าสามารถถอดมาล้างได้นะครับ แต่ถ้าเป็นของ Honda เนี่ยมันจะล้างไม่ได้ เอาละเพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการนะครับ ใส่ก๊อกน้ำมันเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วผมก็ได้ทำการเติมน้ำมันไปแล้ว1 ลิตรนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่ามันจะหยุดไหลหรือเปล่านะครับ ตอนนี้คือมันไม่ไหลนะครับ ตอนนี้คือสภาพปกติมันจะไม่ไหลนะครับ เดี๋ยวผมจะดูดนะครับ ใช้ปากดูดเลยนะครับ ใช้ปากดูดเลย เดี๋ยวผมจะดูดนะครับ นี่นะครับเวลาดูดเนี่ยมันต้องไหลนะครับ มันต้องไหลแล้วก็เวลาที่เราไม่ดูดเนี่ยมันต้องหยุดไหลนะครับ มันก็จะมีค้างที่อยู่ค้างอยู่ในท่อบ้างก็มีนะครับ เดี๋ยวปล่อยไว้สักพักหนึ่งนะครับ นี่เลยครับมันต้อง ถ้าเกิดว่าก๊อกน้ำมันดีเนี่ยมันต้องไม่ไหลนะครับมันก็จะหยุดไหล ลักษณะแบบนี้นะครับ เอาละเดี๋ยวผมจะดูดอีกรอบนึงนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเกิดว่าก๊อกน้ำมันดีนะครับมันก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับก๊อกน้ำมันดีอันนี้เราล้างเรียบร้อยแล้วนะครับก็ใช้ได้อยู่นะครับ นี่เลยนะครับไม่ไหลแล้วนะครับ ที่มันยังไหลบ้างก็คือว่ามันค้างอยู่ในท่อนะครับมันก็จะมีไหลบ้างนะครับ อันนี้คือหยุดไหลแล้วนะครับเห็นไหมครับ รุ่นนี้นะครับ ถ้าเป็นรุ่นนี้เราสามารถซ่อมได้นะครับถอดมาล้างได้นะครับถอดมาล้างได้แต่ถ้าเป็นรุ่นที่ไม่ ของ Honda เนี่ยมันจะถอดมาล้างไม่ได้นะครับ รุ่นนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับตอนนี้เราล้างแล้วก็ปกตินะครับแล้วเราก็ได้ทำการเปลี่ยนท่อใหม่ด้วยนะครับท่อตัวนี้มันเก่าแล้วนะครับเราได้เปลี่ยนท่อใหม่ด้วยนะครับ เราจะใส่เข้าไปนะครับ แล้วเราก็ดูดลงไป ใช้ปากดูดก็ได้นะครับเพราะว่าท่อนี้มันเป็นท่อใหม่นะครับท่อสะอาดอยู่นะครับ เอาละเดี๋ยวเราจะมาสตาร์ทกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าน้ำมันมันไหลหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้น้ำมันไม่ไหลนะครับ เราก็จะทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันไหลหรือเปล่า เขย่าเขย่ารถนิดนึง อาการแบบนี้นะครับก็คือว่าถ้าแก้แล้วไม่หายนะครับ ให้เราเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเข็มลูกลอยนะครับ ตอนนี้ ของคันนี้คือเราไม่ได้เปลี่ยนเข็มลูกลอยนะครับ เราแค่ล้าง ทำความสะอาดแล้วก็แก้ไขปั๊มแก้ไขก๊อกน้ำมันด้วยนะครับ2อันนะครับสองเคสเลยนะครับ เอาละก็จะมีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ก็น่าจะใช้ต่อได้อยู่นะครับ หลายเดือนนะครับ ถ้ามีปัญหาอีกเราก็จะมาล้างอีกนะครับ เพราะว่าอาการแบบนี้ถ้าเกิดว่าถังน้ำมันเราไม่สะอาดนะครับ ถังน้ำมันเราไม่สะอาดมีคราบสนิมอะไรพวกนี้ คราบสนิมพวกนี้มันจะมาทำให้ก๊อกน้ำมันตัวนี้เสีย แล้วก็มันจะมา ทำให้ เข็มลูกลอยมันปิดไม่สนิทนะครับ เพราะว่ามันจะไปขวางเข็มลูกลอยไว้ทำให้เข็มลูกลอยมันปิดไม่สนิทนะครับ มันก็มีผลเหมือนกันนะครับ เอาละนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับเพื่อนๆนะครับ สวัสดีครับ ครับเพื่อนๆครับคราวนี้นะครับก็สรุปแล้วนะครับ เราก็ได้ทำการจอดทิ้งไว้ประมาณสักชั่วโมงกว่าแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่มีน้ำมันไหลออกมานะครับ ไม่มีน้ำมันไหลออกมาก็ถือว่า ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ เคสนี้ก็คือเราได้ทำการนะครับล้างคาบูนะครับ ล้างคาบูแล้วก็ล้าง ก๊อกน้ำมันสุญญากาศนะครับก๊อกน้ำมันที่อยู่ตรงนี้นะครับ2อย่างนะครับ แล้วก็เปลี่ยนท่อนะครับ กรณีที่ตอนแรกที่มานั้นก็คือว่าน้ำมันไหลซึมตรงบริเวณท่อนะครับ ท่อระบายนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านไป1ชั่วโมงนะครับ ไม่มีนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีปัญหาในเรื่องของ น้ำมันรั่วซึมนะครับ ให้เราล้างคาบู แล้วก็ทำการตรวจเช็คเข็มลูกลอย แล้วก็ปรับ ลูกลอยใหม่นะครับ ให้มันต่ำลงนิดนึงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ